สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยวันนี้อยากจะเลือกตั้งและอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยอยากจะรับฟังนะคะ ที่ปรึกษาของประยุทธ์จันทร์โอชั่วนะคะ มาดูมันพูดเหยียดคนอีสานพูดเหยียดคนที่เขาพูดภาษาเขมรนะมาดูมาฟังดูนะคะและก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาเอาเองนะคะเลือกตั้งคราวนี้ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะคะ ไอ้คนชั่วๆแบบนี้นะ มันสมควรไหมที่จะมา
ดูหน้าตาและไม่น่าจะเข้าใจว่าเขาก็มาทำอะไร แต่เห็นกับ 2,000 บาท เพราะท่านจน
นี่ มันดูถูกเหยียด คนจน
แล้วผมส่งลูกน้องผม2-3 คนแกล้งไปเดิน แล้วไปนั่งข้างๆดูที่มันคุยอะไรกันเพราะชาวบ้านในดูครับ เขาคุยกันเป็นภาษาเขมรพี่น้องครับ
ไอ้เฮียแล้วมันหนักหัวมึงหรือไง
ภาษาเขมร ทั้งนั้นครับ พี่น้องอย่าตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนที่ใส่เสื้อสีแดงผมกราบนะครับ
ดูถูก กูนี่แหละเป็นศัตรูกับมึงไอ้สัตว์
ผมไปเห็นแล้วหน้าตาเขาไปเห็นการแต่งตัวเขาแล้วเขาจนทั้งนั้นเลยพี่น้องครับเขามา
เห็นไหมเพื่อนๆดูถูกคนจนสันดานเลว
เขาไม่ได้มาต่อสู้เพื่ออุดมการณ์อย่างที่พี่น้องมา ไม่เหมือนเลย
โคตรเลวระยำอัปรีจันไรบัดซบ
ดูแค่หน้าตาเครื่องแต่งตัวพี่น้องครับต่างกับพี่น้องมากเราต้องให้ความเอ็นดูความสงสารเขา ทั้งหน้าตาและเครื่องแต่งตัวของเขานี่ขมุกขมัวมอมแมม ไม่เกลี้ยงเกลาผ่องใสอย่างนี้
พวกนกหวีด
ถ้าเปรียบกันแล้วเหมือนผลไม้พี่น้องของเราก็เหมือนกับลูกแอปเปิ้ลที่เปล่งปลั่งไอ้นู่นก็เหมือนกับหัวมันมือเสือหรือว่าหัวมันขี้หนูมาใต้อ่ะโอเคโอเคค่ะ
คนเชียร์ก็เฮีย กูจะอ้วก เลวมากระยำมากอัปรีมากนี่ไงที่ปรึกษาของประยุทธ์จันทร์โอชั่ว เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนถ้าได้ฟังเนี่ย คลิปนี้แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยไปพิจารณาดูเอาเองนะคะ พรรคไหนที่มัน เหยียดคนอีสาน มันไม่สมควรที่จะเหยียดภาคไหนก็แล้วแต่นะคะคนเรามีประเพณีและก็มีชาติพันธุ์ที่แบบ อยู่ในประเทศเดียวกันแต่เราอาจจะมี ประเพณีหรือว่าเราเป็นคนที่แบบว่ามีชาติพันธุ์และที่หลากหลาย เราต้องแบบไม่ใช่ว่ามาดูถูกมาเหยียบย่ำมาเหยียดกันแบบนี้อันนี้มันไม่ถูกต้องถ้ามีผู้นำแบบนี้ถ้ามีที่ปรึกษาของผู้นำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ประเทศชิบหายและหายนะและมีแต่ผลเสียผลร้ายกับประเทศชาติมีแต่ความแตกแยกมันจะไม่เกิดความปรองดองเลยค่ะถ้ามีคนแบบนี้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ประเทศจะไม่พัฒนาจะไม่เดินหน้าเลยค่ะมันพัฒนาและเฉพาะพวกตัวพวกพ้องของมันเองมันจะเจริญเฉพาะตัวพวกพ้อง ของพวกมันเองดูถูกเหยียดคนชาติพันธุ์มันไม่สมควรที่จะมานั่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยได้ตัดสินใจให้ดีนะคะพรรคของพวกทหารสองพรรคพรรคพลังประชาอัปรีและพรรครวมไทยสร้างหนี้และพรรคแมลงสาบและพรรคใบหลอนและพรรคลิ้วล้อของพวกเผด็จการที่ ได้ทำให้เผด็จการนะได้อยู่กับประเทศไทยมา8 ปี 8 เปื้อนมันไม่ทำให้ประเทศเดินหน้าเลยมีแต่ถอยหลังและความคิดก็ล้าหลังนะคะทหารไม่สมควรที่จะมาบริหารประเทศถ้าเป็นชายชาติทหารที่รักประเทศชาติที่แท้จริงอ่ะ ก็ควรจะออกจากการเมือง นะดูสิ ประวิตรเนี่ยควรที่จะไปอยู่ในขวดซีอิ๊วได้แล้วเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ พวกนี้นะมันบ้าอำนาจมันคลั่งอำนาจมันไม่อยากออกจากอำนาจหรอกค่ะเพราะว่าอำนาจนี้มันหอมหวน นะ มันได้ อำนาจแล้วมันไม่อยากจะปล่อยอำนาจนี้ออกจากมือเพราะว่าอำนาจที่มันได้มานั้นอ่ะมันสามารถทำให้มันอ่ะร่ำรวยมั่นคงมั่นคั่งเพราะการโกง คอร์รัปชัน นะเงินทุกบาททุกสตางค์ของภาษีของพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนี่ยควรที่จะไปสร้างรัฐสวัสดิการดีๆควรที่จะไปสร้างสังคมที่ดีและมีกองทุนดีๆให้กับประชาชนทุกคนได้เข้าถึงได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกันทุกคนแต่ไม่เลย ถูกพวกอัปรีจันไรมันก่อโกยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกพ้องพวกมันเอง พ่อแม่พี่น้อง ต้องสนอกสนใจการบ้านการเมืองและก็เห็นแก่มองดูลูกหลานของท่านนะคะเพื่อสังคมที่ดีพี่น่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากอยู่ประเทศสวีเดนเพราะว่ามีเสรีภาพมีอิสรภาพที่เนี่ยคุณสามารถพูดวิพากษ์วิจารณ์ อะไรก็ได้ คุณสามารถเห็นต่างคิดต่างจากคนอื่นได้ ไม่มีใครเขามาจับพี่ติดคุกได้แม้ว่าจะ วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ของสวีเดน พี่ก็สามารถวิจารณ์ได้ไม่ติดคุกติดตารางค่ะที่นี่เขาสามารถล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ล้อเลียนญาติวงศ์ได้ ไม่มีใครติดคุกสักคนเดียวนี่คือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้องตามหลักการสากลของโลก ไม่ใช่ ประชาธิปไตยแบบไทยๆอันนั้นเขาเรียกว่าเกาหลีเหนือแล้วค่ะ เป็นเผด็จการฟาสซิสต์เหมือนอย่างประเทศอิตาลีแต่ก่อนกษัตริย์ นายทุนและทหาร กดขี่ และครอบคลุมครอบครองประชาชน จนทุกวันนี้ประเทศอิตาลีเขามีเสรีภาพมีประชาธิปไตยเพราะว่าประชาชนเขาร่วมมือกันกำจัดพวกระบบฟาสซิสต์ออกไปก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสนอกสนใจนะคะการบ้านการเมืองการเมืองดีคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนการเมืองเป็นเรื่องของปากท้องพี่ที่ออกมาเห่าหอนทุกวันบางครั้งพี่ก็อดที่จะพูดไม่ได้พี่ก็อยากจะออกมาพูดให้กับสังคมนะคะได้ตื่นและก็ได้ตาสว่างได้มองเห็นระบบโครงสร้างของ ระบบของประเทศไทยนะเราควรจะรื้อทิ้งออกไปให้หมดเพราะว่าอยู่มากับเผด็จการมันยึดอำนาจมา13 ครั้งแล้วมันไม่มีประเทศไหนที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากประชาชน มา อย่างประเทศไทยแบบนี้นะมันจะเจริญได้ไม่มีหรอกค่ะเห็นไหมประเทศเกาหลีใต้เขาก็เคยมีสงครามนะคะประเทศญี่ปุ่นเขาก็เคยมีสงครามและหลายประเทศเขาก็เคยมีสงครามแต่เขาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคทันสมัยเขาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและเขารื้อระบบที่มันไม่ดีออกเขาสร้างระบบใหม่ที่โครงสร้างที่ดีเพื่อสังคมที่ดี ให้มีเสรีภาพ ถ้าประเทศไหนที่ไม่มีเสรีภาพในการพูดวิพากษ์วิจารณ์เห็นต่างแล้วประเทศนั้นก็จะไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบและก็จะไม่มี คุณภาพชีวิตที่ดีมันดีเฉพาะพวกโกงพวกคอร์รัปชันพรรคพวก เพื่อนฝูงของพวกมันเองและพวกนายทุนผูกขาดเห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยเวลาใครพูดต่างเห็นต่างมันก็จับติดคุกติดตาราง นี่คือรัฐฟาสซิสต์ รัฐฟาสซิสต์เผด็จการฟาสซิสต์มันเป็นอย่างนี้ค่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะได้ไปGoogle ดูว่าการปกครองแบบพวกทหารนะมันไม่มีประเทศไหนที่เจริญได้หรอกค่ะก็พี่อยากจะฝากถึงเพราะว่าเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องคนไทยเราเป็นคนไทยและก็รักคนไทยด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้แหละค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ได้ประชาธิปไตยเต็มใบและขอให้โชคดีโชคดีนะคะ วันนี้มีคนโทรมาแล้วนางออน